น้ำเงินก็ไหว้ครูสวยเหมือนกันนะขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจกับนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินด้วยครับ สำหรับประวัตินักมวยทางด้านมุมแดงนะฮะ เพชรทุ่งชมพู ปีนี้อายุ 11 ปีนะฮะ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอศักดิ์สินจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ ชกครั้งล่าสุดที่แพ้มานะฮะที่วัดปากบ่อ สำหรับนักมวยที่ชื่นชอบนั่นก็คือ ดาวดวงน้อยลูกสายกองดินนะฮะ สำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube ถนนนักสู้ Road to Fighter นะฮะติดตามในช่อง YouTube ได้เลยนะฮะ จะมีการถ่ายทอดสดผ่านไลฟ์สดทั้ง 20 คู่เลยนะฮะ อายุ 10 ปี ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวอคู่สร้างจังหวัดกรุงเทพมหานคร การชกครั้งล่าสุดชนะคะแนน ที่จังหวัดโคราชมานะฮะ ก็เรียกได้ว่า คู่นี้นะฮะทำการแข่งขัน 3 ยกนะฮะ ยกละ 2 นาทีพัก 1 นาทีนะครับ ท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือดังๆสักหน่อยครับ
ฝั่งแดงตัวเล็กกว่า แต่ว่าทางนั้นเขามีเนื้อกว่า
ตอนนี้นะฮะทางช่อง YouTube ก็เริ่มมีคนเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะฮะ ทางด้านมุมน้ำเงินนั้นไหว้ครูเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย ติดตามรับชมผ่านทางช่องทาง YouTube นะฮะถนนนักสู้ Road to Fighter ไลฟ์สดๆกันเลยทั้งหมด 20 คู่ในวันนี้นะครับ ขอขอบพระคุณโปรโมเตอร์ยันแดงเป็นอย่างสูงที่เชิญ มาทำการถ่ายทอดสดในวันนี้นะฮะ
ท่ามันเยอะ เหมือนฝั่งนั้นดูมีน้ำมีเนื้อกว่านะ
ทางด้านผู้ประกบคู่มวยนะฮะอาจารย์ออสเพชรรัตน์บอกมาว่า มีรางวัลไหว้ครูสวยให้ด้วยนะฮะเต็มที่เลยนะฮะสำหรับนักมวยทุกคน
เวลาผู้หญิงเขาต่อยมวยเขาเจ็บไหม
ครบหรือยังฮะครบสี่มุมหรือยังฮะ <laughs> อะไรฮะ เอาละฮะเอาแล้วเอาแล้วว่าไง หยิบธนูมาแล้ว หยิบมาแล้ว ยิงไปแล้วเสียบไปแล้วโดนไหมโดนไหม แม่ไม่โดนนะโถ่เอ้ย มาใหม่แล้วนะฮะครั้งที่สองธนูมาแล้วฮะ ขึ้นลำนะฮะ ยิงปั๊บโดนไหมโดนไหม โดนไหม ไม่โดนนะโถ่เอ้ย เอาละเปลี่ยนมุมละนี่ควงละควงละ เอาว่าไงว่าไง ยิงปั๊บ โดนดูผลงานที่โดนไหมคราวนี้โดนไหมอ่ะโดนตบมือหน่อยครับมา <laughs> ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับแหมไหว้ครูสวยงามจริงๆ เอาละครับยกแรกเริ่มขึ้นแล้วฮะขอเสียงปีมวยกันด้วยสิครับ เอาละฮะคู่แรกเริ่มแล้วนะฮะ โอ้ย ไหวไหม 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 อ้าว ยังไงฮะโอ้โห รอก่อนลูกรอก่อนลูกไหวไหมไหวไหมเอาลงโทษนะลูกมา แต่รอก่อนนะครับรอก่อนนะฮะรอก่อนนะฮะรอก่อนนะฮะ รอก่อนนะฮะ สำหรับผู้ที่ชนะในคู่นี้นั่นก็คือนักมวยทางด้านมุมแดงเพชรพินชมพูส.ศักดิ์สิน